เรื่องนี้ไปดูการกักตัวที่กักยังไงไม่ให้เหงา
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง มีผู้แจ้งว่าถูกชาวบ้าน
นายคนนี้ติดโควิดโดนกักตัวอยู่ที่บ้านคนเดียวนั่งเหงาเศร้าซึมจนจะรั่วอยู่แล้วเนี่ย
อ้าว เพื่อนโทรมา
เอาเพื่อนโทรมาเอา
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนอยู่บ้านไหม
อยู่
โอ้ยพอดีเลยพวกข้าคิดถึงเองมากเลยเนี่ยว่าจะแวะเข้าไปหาเองเนี่ยพวกข้าซื้อของมาเพียบเลยเว้ย
เดี๋ยว เฮ้ยเขาติดโควิดมาไม่ได้
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเนี่ยแค่นี้นะ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยโทรเดี๋ยวเฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้
เอาเฮ้ยโทร
วางสายไปแล้ว
ดิโทรห้ามมันไว้เดี๋ยวได้ติดกันทั้งแก๊งเป็นคลัสเตอร์เลยนะเนี่ยโอ้โหมาถึงแล้วด้วยเฮ้ยหยุดเดี๋ยว
ต้องรีบโทรบอกมันก่อนว่าเราติดโควิด เฮ้ยทำไมไม่รับวะ
เข้าไม่ได้อย่าเข้าเพื่อนแกเป็นโควิดอยู่เดี๋ยวได้ตายยกหมู่แน่ๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดอะไร ข้ากักตัวอยู่
กักทำไมอ่ะ
ข้าเป็นโควิด
ใช่
โควิด
ถูก กระจายเขาเป็นโควิดทะเลอะทะล่าเข้ามาได้เขาจะบอกก็ไม่ฟัง
ออกไม่ได้นะพวกเองออกไม่ได้นะ พวกเองเข้าไปข้างในแล้วมีความเสี่ยงโควิดสูงพวกเองต้องโดนกักตัวอยู่ในนั้นนะออกไม่ได้
ชาวบ้านไม่ให้ออกอีกอ้าวโดนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใครออกข้ายิง
ปืนชาวบ้านเขาไม่ให้ออกแล้วเข้าไปใกล้ชิดคนติดโควิดงี้เป็นเสี่ยงสูงต้องกักตัวไว้กับเพื่อนอีกไม่งั้นชาวบ้านเขาถึงกับจะยิงทิ้งเลยนะเฮ้ยโอ้โหไปไหนไม่ได้แล้ว
เฮ้ยดีเฮ้ยข้าไม่เหงาแล้วไหนๆก็มาแล้วเข้ามาสังสรรค์เลยเพื่อนดีใจดีใจเพื่อนเยอะข้าไม่เหงาแล้วต่อให้กักตัวทั้งปีนะข้าก็ไม่เหงาเข้ามาเลยเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
ดีใจ
ไปปิดประตูไว้ปิดประตูปิดประตูประตู
ยังไงเฮ้ย จนตรอกแล้วตายตายหันไปก็โควิดหันมาทางนี้ก็ปืนโอ้โหชีวิตน่ากลัวเนอะ
สุดสยองยิ่งมองยิ่งเห็นน่ากลัวโอ้โหยิ่งมองยิ่งกลัวมันช่างน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยใครออกข้ายิง
เพื่อนโทรเข้าไปไม่รู้ว่าเพื่อนติดโควิดอยู่พาเพื่อนกลุ่มหนึ่งอ่ะจะไปฉลองปีใหม่กันที่บ้านที่เขาติดโควิดนี่แหละคนที่ติดโควิดยังไม่ได้อธิบายอะไรทั้งนั้นอ่ะเพื่อนที่โทรเข้าไปเนี่ยพาเพื่อนฝูงซื้อกับแก้มเข้าไปในบ้านเลยเขาก็บอกเขาไม่รู้ว่าเพื่อนติดโควิดอ่ะพอรู้ก็จะออกตายไปซะแล้วออกไม่ได้ชาวบ้านเขาก็ล้อมไม่ยอมให้ออกให้กักตัวหมดไม่ให้ออกจากบ้านเลย
ไหนๆก็มาแล้วก็อยู่ด้วยกันนี่แหละถ้ารอดก็ได้เป็นเพื่อนรัก ถ้าไม่รอดก็ได้เป็นเพื่อนตายคุ้มหน้า
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องไม่รู้ว่าเพื่อนติดโควิด
คดีนี้ไปดูหญิงเมากับด่านตำรวจเจอกันทีไรก็เรื่องใหญ่
ครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจภูรนันท์พระจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับตำรวจเราไปตั้งด่านกัน 3-4 ทุ่มครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอาการเมาเลย
คุณตำรวจตั้งด่านอยู่เจ๊คนนี้เมาเละเข้ามาเลยครับคุณตำรวจก็ต้องจับเจ๊เขาก็ขัดขืนอาละวาดตามสูตรเป๊ะเลยเมาเละมาด้วย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ๊ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ๊ ย
เฮ้ย
โอ๊ยอย่ามาจับ
โอ้ย
บอกว่าจะเรียกเพื่อน
นั่น
ให้เพื่อนมาช่วย
เรียกคนมาช่วยด้วยเอา
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
เฮ้ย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 ยังไงยังไง
โอ๊ ย
ปล่อยเขาโทรปล่อยเขาโทร
เอาทำไมอะพี่
โอ้ยก็เมาขนาดนี้พูดรู้เรื่องที่ไหนเราเอาเพื่อนเขามาเคลียร์ดีกว่า
เพื่อนอยู่ไหนวะ
เออดีดีแจ๋วเลยครับคุณตำรวจคิดเก่งพูดกับเจ๊เขา
เอาเหรอ
ฮัลโหล
ไม่รู้เรื่องครับเขาเมา
ฮัลโหลฮัลโหล มารับหน่อยสิมายังมาช่วยหน่อย
เรียกเพื่อนที่พูดรู้เรื่องมาเนี่ยจะได้เคลียร์ง่ายๆ
หรอเฮ้ยเพื่อนมายังอ่ะ มาแล้วเหรอ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วด้วย
มาเลยมาเลยมาเลย
เพื่อนเขามาแล้วจะได้เคลียร์ได้ง่ายๆ
เออดีดีครับครับ
เอาเฮ้ยรวยลอยลอยมาโอ้ยใครใครใครอย่าบอกนะว่าเพื่อนอะ
เฮ้ย
โอ้โหหนักหนักเพื่อนเจ๊เมาหนักอาละวาดหนักกว่าเจ๊อีกเฮ้ยยังไงเอายังไงอะเจ๊
ฮะ มาจับเพื่อนกูได้ไงวะ ยาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ยาม
พวกผมเป็นตำรวจ
ตำรวจแล้ววะให้ใส่ชุดสีกาเกตำรวจมันต้องใส่ชุดสีดำเว้ยตำรวจมันต้องใส่ชุด
โอ้โห บ้ามันไม่ใช่ฮอลลีวูดตำรวจจะได้มาใส่สีดำอุ้ยทำมันอยู่นิวยอร์ก
มันจับเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องห่วงเว้ยเพื่อนมาช่วยเคลียร์ให้แล้วใครทำเพื่อน มันต้องชดใช้
โอ้โหเจ๊สุดยอดเมาอาละวาดได้สุดยอดเลยเฮ้ยเจ๊เรียกใครมาเคลียร์วันเนี้ย
ไป
เอาเละ
บอกมันคุยรู้เรื่องกว่าเพื่อนมันน่ะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
เฮ้ย
เออดูซิขนาดเจ๊เมาหนึ่งเนี่ยถึงกับตาสว่างโอ้ยส่างเมาเลยทีเดียวโอ้โหเมายืนหนึ่งเลยนะเนี่ยเพื่อนเจ๊เนี่ยโอ้ยเจ๊
พังหมดแล้วมันพังหมดแล้ว
เมาอะไรขนาดนี้
มันทำกับขนาดนี้ยังใจเย็นเหรอ นี่ก็ยอมคนตลอดเลยแต่ไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมเลยเอาโอ้เอาพักพักพักโอ้โห เจ๊ ทำไมเมาขนาดนี้เมาได้เหลือเชื่อจริงๆ
โอ้โหอะไรกันนี่ ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆคนแค้น standing น่ะเป็นจริงได้ไง โอ้เป็นไปได้ไงวันนี้
หลอดก็โทรหาเพื่อนเลยพักหนึ่งครับเพื่อนก็มา ไหนไหนใครจับเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนที่มาครับเมาหนักกว่าคนนี้อีกคนจะมาช่วยคนที่ถูกจับกันก่อนเนี่ยเมาหนักยิ่งกว่า
น้องสาวเห็นเพื่อนน้องอย่างนี้เพื่อนน้องก็มีดีนะ ดีกรีเนี่ยล่ะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจภูวดลนามพระจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ลาดหลุมแก้วเจ้าของเรื่องมาช่วยเพื่อนแต่เมากว่า
ช่วงนี้ไปดูคนไข้กับปัญหาที่หน้าสะดุดตากระชากใจ
สวัสดีครับผมเภสัชกรไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยครับเป็นเภสัชกรชำนาญการพิเศษอยู่ศูนย์บริการสาธารณสุข 34 โพสีครับคนพม่านะครับเป็นผื่นขึ้นที่หน้า
โอ้โหคุณเมียพาผัวมาที่โรงพยาบาลเพราะผัวมีอาการแพ้ยาทาหน้า หนักเลยดูดิแดงทั้งหน้าเลย โอ้โหดูสิครับ เยินน่ะบอกให้ ไหวไหม
เป็นอะไรมาคะ
เขาไปเผลอค่ะสงสัยจะแพ้สาร
โอ้โหแพ้หนักเลยนะคะเนี่ยงั้นเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะคะ
โอ้หน้าเยินเลยอ่ะ
โอ้ที่รักหัวหน้ายังไม่หายเลย ทายาหน่อยนะ
เอายังเยินเยินอยู่เอาก็ทาซะหน่อย
ทายาเยอะๆจะได้หายโอ้นะโอ้นั่นน่ะ
ทายาไปก่อนแล้วกันระหว่างรอ
อ้าวป้าแผลที่น้ำกัดเท้าให้ยาไปทาเป็นไงบ้างคะ
ไอยาตัวนี้ที่คุณพยาบาลให้ไปนะคะสุดยอดเลยค่ะ
ยาเดียวกันแปลว่าเจ้า
สิคะ ส้นเท้าขาวขาวค่ะ
ดีค่ะ
เอายาทาส้นเท้าไปทาหน้าผัวมีหน้าละแพ้หน้ามันจะทนไม่ไหวหรอกฤทธิ์ยาเนี่ยโอ้ยส้นเท้ากัดอ่ะ แล้วหน้าล่ะ
เฮ้ยอยู่แล้ว
ทำไม
ก็ดูยาหน้าสิตัวเดียวกันเลยเนี่ยโอ้โหขนาดโซ่ขาเลยแล้วมาทาหน้าเนี่ยแล้วหน้าจะเหลืออะไรวะโอ้ย
ไม่เหลือดีแง่ๆเลยอยู่แล้วล่ะดูสิทำไปได้
เดี๋ยวนะคะแล้วตกลงหน้าคุณแพ้อะไรมาคะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องทาแล้วรู้เลยว่าแพ้อะไรเนี่ย
อุ้ยคุณไอตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆเลยนะคะแม้แต่ส้นเท้ายังขาวจั๊วเลยจั๊วเลย
โอ้โหขาววิ้งเลยขาวโบ๊ะเลยดูดิส้นเท้าอ่ะ <laughs> รู้ว่าดีแต่ไม่ต้องแล้วอ่ะหน้าใครเจอครีมทาเท้าเข้าไปเต็มหน้าแบบนี้พังแล้วล่ะแสบหน้าเลยเนี่ย
เอาไปทาหน้าแล้วบอกใช่ใช่แล้วบอกอันนี้ไม่ใช่นี่ครีมทาส้นเท้ากันเท้าแตกทาหน้าตลอดเลยเอาไว้ทาเท้านะทาครีมผิดอะไรเงี้ย
จะโกรธกันเลยน้องเขาคงอยากให้หนังหน้าเนียนเหมือนหนังเท้าอ่ะ
ขอขอบคุณคุณไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยเภสัชกรชำนาญการพิเศษศูนย์บริการสาธารณสุข 34 โพสีเจ้าของเรื่องแพ้ครีมทาเท้า